อยากเคลียร์ใบสั่งเพื่อต่อทะเบียนภาษีรถยนต์แบบไหนไม่ต้องเสียค่าปรับ ก็หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมขนส่งมีการจับมือกัน บรรดาคนที่ค้างจ่ายใบสั่งนะฮะจะไม่ได้รับการต่อทะเบียนภาษีรถยนต์ประจำปี หลายคนปวดหัวตึบเลยนะฮะ คนธรรมดาจะไปต่อภาษีรถยนต์ปกติ สองถึงสาม พันก็ว่าเยอะแล้ว ทีนี้พอไปตรวจกดที่ขนส่งเจอใบสั่งค้างจ่าย คนหนึ่งตกเป็นหมื่นนะฮะเงินที่จะต่อทะเบียนก็แทบไม่มี ต้องมาแบกภาระในการต่ออาจ่ายค่าปรับใบสั่งด้วย หลายคนอัดอั้นตันใจนะ มีการโทรถามทนายอานนท์เข้ามาบอก พี่เราไม่จ่ายได้ไหมพี่ <laughs> นะฮะ คือ ถ้าจ่ายเนี่ยจ่ายแบบไหนจะน้อยที่สุดพี่ ก็หลายคนก็สอบถามเข้ามาอัดอั้นตันใจเงินไม่พอนะฮะ จะต่อภาษีรถยนต์ก็ยังไม่พอ ก็ต้องมาจ่ายค่าใบสั่งด้วย ซึ่งในส่วนนี้หลายคนก็คาใจถ้าถามว่าจะไม่ต่อทะเบียนภาษีรถยนต์ได้ไหม ตรงนี้ก็ต้องตอบว่ามันเสี่ยงนะฮะ เพราะว่าการต่อทะเบียนภาษีรถยนต์มันก็จะมีการทำเป็นพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถด้วย ถ้าเราต่อภาษีก็จะมีการต่อทะเบียนตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าได้รับการคุ้มครอง นอกจากนั้นการที่เราไม่จ่ายภาษีรถยนต์โดยปกตินะฮะ เราจะโดนปรับในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนของภาษีรถยนต์ที่ค้างจ่าย นอกจากนั้นนะฮะ การที่ว่าเราไม่ต่อทะเบียนรถยนต์เกิน สาม ปี โดยระเบียบของกรมขนส่งจะมีการยกเลิกป้ายทะเบียนนะฮะ เราต้องส่งคืนป้ายเขาเลย ก็ถือว่าถ้าเราจะไม่จ่ายเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะฮะ ที่จะถูกยกเลิกป้ายแล้วก็ถูกค่าปรับด้วย ทีนี้ถามว่าการที่เราจะจ่ายมีวิธีจ่ายวิธีไหนที่เราจะเซฟตัวเราเองมากที่สุด แล้วก็เป็นการประหยัดมากที่สุดนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าในการที่เราจะจ่ายภาษีนะฮะค่าปรับตรงเนี้ยก็คือเราต้องแยกว่าในส่วนของความผิดนะ ความผิดที่เราไปก่อให้เกิดขึ้นที่ออกใบสั่ง ปกติเขาจะถือว่าเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบก สองห้าสองสอง ซึ่งส่วนมากก็จะมีโทษปรับแล้วก็โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ตรงนี้แหละนะฮะในส่วนของความผิดจะมีอายุความ หนึ่ง ปีนะฮะการที่ว่าเรากระทำความผิดขึ้นมาเมื่อครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ไม่มีการจับกุมดำเนินคดี ตรงนี้จะถือว่าขาดอายุความ ก็ไม่สามารถที่จะมาบังคับเราได้นะฮะ ถึงส่งฟ้องไปศาลก็ต้องยกฟ้อง ทีนี้วิธีที่ว่าจะทำให้มันจ่ายน้อยที่สุดเนี่ยทำยังไงนะฮะ เบื้องต้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราอยากจ่ายน้อยนะ เราต้องรู้ว่าจำนวนใบสั่งเรามีกี่ใบ แล้วเรากระทำความผิดมาตั้งแต่ช่วงไหนนะครับการที่จะรู้ได้ว่าใบสั่งค้างจ่ายเราเนี่ยมันมีกี่ใบนะฮะ ตรงนี้เราสามารถตรวจสอบได้ คือนั่นก็คือเราต้องไปโหลดที่เว็บนะฮะ เป็นแอป ปกติมันจะมีเว็บ e-ticket นะฮะของอ่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เราสามารถเช็คใบสั่งค้างจ่ายได้นะฮะว่ามีใบสั่งค้างกี่ใบในข้อมูลนั้นก็จะบอกว่าเรามีการกระทำความผิดในช่วงเวลาเท่าไหร่ก็คือบอกหมดเลย ในการที่เราจะไป เข้าไปเช็คตรงนี้นะฮะอาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์ พี ที เอ็ม ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะตรงนี้จะเข้าไป e-ticket จากนั้นเราจะต้องมีการคีย์หมายเลขบัตรประชาชนเราเข้าไปนะฮะไม่ต้องตกใจ เราสมัครเลยนะฮะเขาก็จะส่งรหัสประจำตัวมาเราก็กำหนดรหัสจากนั้นเราสามารถเข้าไปเช็คได้นะฮะเช็คนี่คือเช็คทั้งรถเรารถพี่น้องหรือรถใครก็แล้วแต่นะฮะที่กดหมายเลขเข้าไปเขาจะให้กดหมวดอักษรกดหมายเลขแล้วก็กดจังหวัดสามารถเช็คได้เลยใบสั่งค้างจ่ายมีทั้งหมดกี่ใบจะรู้รู้สถานที่กระทำผิดรู้วันเวลาที่กระทำผิดนะฮะมันจะแจ้งหมดเลย ทีนี้การที่เราจะจ่ายค่าปรับให้น้อยที่สุดนะฮะปกติเราก็ต้องมาดูว่าในกรณีใบสั่งค้างจ่ายเรานะฮะมีการกระทำความผิดในช่วงไหนบ้าง ซึ่งหลังจากที่ครบการกระทำความผิดหนึ่งปีนะฮะตรงนี้ใบสั่งจะถูกตัดออกนะก็จะไม่เข้าไปรวมในค่าปรับที่เราจะต้องจ่ายต่อขนส่งเพราะในระบบขนส่งก็เหมือนกันเขาลิงก์กันนะฮะถ้าคุณมีใบสั่งค้างจ่ายนะมันก็จะไปโชว์ที่ขนส่งแต่เมื่อครบกำหนดหนึ่งปีนะฮะขาดอายุความไม่สามารถดำเนินการได้ในระบบเขาก็ตัดออกทุกปีทุกช่วงทุกช่วง ทีนี้ในการต่อภาษีนะฮะโดยปกติตามระเบียบกรมขนส่งเราสามารถต่อล่วงหน้าได้สามเดือนนะฮะพอทีนี้หลังจากที่เราโหลดแอปปั๊บเราเช็คนะฮะว่ากรณีว่าใบสั่งค้างจ่ายเรา ในช่วงไหนที่ว่ามันบรรเทาเบาบางที่สุดนะฮะก็คือก่อนที่จะครบสามเดือนนี้เราเช็คถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราไม่มีใบสั่งเรารีบไปต่อทะเบียนนะฮะเพื่อได้เลขทะเบียนแล้วก็ในส่วนของอาอายุภาษีรถยนต์มันก็จะข้ามไปอีกปีหนึ่งนะฮะก็คือในรอบปีตรงเนี้ยเราต่อหรือไม่ต่อเนี่ยตรงเนี้ยใบสั่งมันอาจจะเกิดขึ้นแต่เราก็ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปต่อในรอบนั้นนะฮะแต่ถ้ากรณีไหนช่วงที่ใบสั่งเยอะๆตรงนี้เราก็รอไว้ก่อนนะฮะก็อย่าเพิ่งไป อย่างมากเราก็เสียค่าปรับในส่วนของภาษีรถยนต์ก็คืออัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อภาษีต่อเดือนนะฮะตรงนี้เราอาจจะรอให้เพื่อให้ใบสั่งขาดอายุความนะฮะเมื่ออัตราใบสั่งบรรเทาเบาบางในช่วงไหนเราก็เข้าไปต่อนะฮะ ก็คือขนส่งเขาก็จะลิงก์กันกับระบบตรงนี้แหละถ้าเราทราบล่วงหน้านะฮะว่าช่วงไหนใบสั่งที่เรามันไม่เยอะนะฮะเราก็รีบไปต่อก่อนล่วงหน้าสามเดือนหรือถ้ามันครบแล้วนะฮะก็เลือกเอาช่วงเวลาที่ใบสั่งเราเหลือน้อยที่สุดก็รีบเข้าไปต่อซะนะฮะขนส่งเขาก็ตัดออกเป็นรอบปีเหมือนกันที่ขาดอายุความนะฮะ ในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนของทางหน่วยงานขนส่งและตำรวจเขาทำงานกันเป็นแท็กทีมนะฮะแม้นรายได้ขั้นต่ำจะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังให้ดีตรงนี้อาจจะไม่พอใช้จ่ายนะฮะจะไปโทษรัฐบาลไม่ได้